Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
เฮ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา สาม คนในรายการกระโดดโลดเต้นในช่วงของกระโดด
ใช่ค่ะ
กระโดด
กระโดด
จ้อแจ๊
เจาะแจ๊กับ
จอแจแอนกระโดด
แอนกระโดดแต่ง
พวกเรา
แต่งตัว
ตัว
ใช่
ค่ะ
นะครับ
กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ครับผมพบกับผมเอกอนุรักษ์แก้วหนองยาง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปาล์มยาดาภูงามดาวค่ะ
ครับ
ต่ายที่ชนันบุรีค่ะ
ครับผมอ่าของเรา
วันจันทร์
วันจันทร์มีช่วงอะไรของช่วงอะไรครับน้อง
อ่าวันจันทร์ก็เป็น
วันจันทร์เหรอ
ต่าย
กระโดดเสนอหน้าค่ะ
ส่วนวันอังคาร
อ่ากระโดดเสนอวัน
อ่า
ส่วนวันอังคารเป็นกระโดดรักสวยรักงาม
อังคารครับน้องปาล์ม
อ่
ค่ะ
ครับผมวันพุธจะเป็นอะไรไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
า ใช่
นอกจากพวกเราค่ะ
นอกจากเจอกับพวกเราสามคนนั่นเองในช่วงของกระโดด
ในช่วงของกระโดด
กระโดดเจาะ
จอ
จอ
แจ๊
แจ๊แอนกระโดด
แจแอนกระโดดแต่ง
นั่นเอง
แต่งตัวนั่นเองครับผมแล้ววันพฤหัสล่ะครับ
ตัวค่ะ พี่แพรคะมีช่วงของกระโดดสู่ดวงดาว
สู่ดวงดาวโอ
อ่าใช่
ค่ะ
เคครับผม
แล้วนะคะสำหรับคนที่มีความฝันจะบอกว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับวันพฤหัสนะคะก็จะมีเซเลบนะคะศิลปินดีๆที่ประสบความสำเร็จนะคะจะมาเล่าประสบการณ์ถ่ายทอดประสบการณ์เป็นไกด์ให้กับน้องๆที่มี
อืม มาพูดคุย
อุ้ยดีอ่ะ
ความฝัน
โอ้โ
ใช่
อ่า
ห
เลิศมาก
อุ้ยตายละ
ถ้ายังไงใครอยู่ทางบ้านนี่อย่าพลาดกันเลยนะครับในวันพฤหัสของเรานั่นเองครับผม
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยพี่เอกวันนี้
คือ
แล้ว
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เป็นยังไงอะครับน้องปาล์มเออน้องต่ายเป็นยังไงอะวันนี้
คือ ไม่แต่แต่เขาก็หล่อกว่าเทปสองเทปที่ผ่านมานะ
อ๋อ
อ่า
คนเรามัน
วัน
เห็น
ต้องมีการ
นี้หล่อเป็น
ไหมโอ
พัฒนาค่ะคน้เรามัน
พิเศษค่ะ
ย
ต้องมีการพัฒนากันนิดนึง
แต่เอ้ยสังเกตว่าพี่เอกคะรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้แบบจะเป็นอาถรรพ์มากเลยนะคะ
สงสัยจะใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนไปหมุนมา
ใช่ค่ะเพราะว่า เนี่ย อ่านมาแต่ละเทปนี่คือแบบเปลี่ยนคนทุกคนเลย
ใช่ เปลี่ยนไป
เทป
อะ
เรื่อยๆอ๋อ
เทปน่าจะเด้งหรือเปล่าเนี่ย
น่ากลัว
ไม่เป็นไร
เด้งหมายถึงเด้งอะไร
น่ากลัว
เด้ง
เอ่ย
เด้งไม่เด้งไม่รู้แต่เทปนี้ก็เต็มที่
ไม่ได้ค่ะ โอ
โอเค
ค่ะอ่า
เคค่ะ
ครับ
ทำให้ผู้ชม
เราสู้สู้สู้
ครับผม
มีความสุข
ค่ะ
และจะพลาดไปอีกไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้รู้สึกว่าอะไรผิดผิดหูผิดผิดตาไปหรือเปล่าครับเพราะว่าข้างผมวันนี้มีสองสาวประกบ
แน่แน่แน่นอน
สองสาว
คู่นะ
อ่
สวยค่ะสองสาว
ครับผม ว่า
า
สวย
เพราะว่าวันนี้มีต่ายเข้ามานั่นเอง
พี่เอกอย่าเข้าใจผิดนะคะไม่ไม่ใช่ว่าหล่อแต่คือมันลงตัวไง
โอเค อ๋อ
คือแบบ
อ๋อ
<laughs> มันต้องนั่งอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอเหรออ๋อ
<laughs> อ๋อไม่ไม่ก็หล่อหล่อหล่อน่ารักน่ารัก
ครับผมก็วันนี้ในส่วนของน้องปาล์มท่านผู้ชมก็คงจะแบบแปลกคุ้นแปลกตานะครับวันนี้น้องปาล์มจะเปลี่ยนคอลเลกชัน
ใช่ค่ะ
ตัดผมแล้วค่ะก็วันนี้
ใหม่อ่
อ่
มาในสา
า
า
วแบบสาวล็อกแบบแอบเซ็กซี่
อันนิด
โอ้โห
เซ็กซี่นิด
นึง
แต่ก่อนเป็น
นึง
แต่หน้าก็ยังหวานอยู่
สาวหวานวันนี้ ดูดูดูน้องปาล์มจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผม
ตามเทรนด์นิดนึงใช่ไหมคะ ตามเทรนด์กันนิดนึงเนาะเทรนด์ผมสั้นผู้หญิงกำลังมาแรงด้วยอ่า
อ่านั่นเอง เอ๊ะ ไม่ไม่รู้ว่าอะไรข้างบนเนี่ยเมื่อเช้า
คะอะไรคะ
เมื่อเช้านี้เพิ่งตื่นนอนหรือเปล่าน้องปาล์ม
มันเป็นแฟชั่นค่ะ
อ๋อ
คือเข้าใจ
พี่เอก
อ๋อแฟชั่นหรอกเหรอ
ไหมคะคือแบบ
เอออย่างเงี้ย
อ๋อ
ยังไงก็ต้องสู้ค่ะ
แหละอายุอายุอานามมันเยอะปาล์มต้องเข้าใจนิดนึงเนาะมัน
ใช
แหม
เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติเหมือนกันแหละครับผม
เออ อ่ะมาเข้าข่าวกันดีกว่า
โอเคเข้าข่าว
เข้าข่าวใครจะ
อืม
กันดีกว่า
เล่าก่อน
ผู้ชมคงอยากรู้
โอเค
ของพี่
วันนี้อ่ะงั้นพี่ขออุบของพี่ไว้ก่อนดีกว่าให้น้องต่ายก่อนดีกว่า
อ่ะ โอเคได้
โอเค
นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่ข่าวตายนี้นะคะถ้าพูดโอ้โหจะบอกว่าโดนใจหนุ่มๆมากพี่เอกได้ยินต้องแบบโอ้โหละลายอ่ะ
ใครอะครับ
อ่าข่าวนะคะพลอยนัชชารู้จักเปล่าพลอยนัชชา
พลอยนะจ๊ะ
ซึ่งเล็กๆของฉันที่ร้องที่
คุ้นนะคะ
อ๋อเสียงเล็กๆนั่นเอง
ร้องเพลงเสียงเล็กๆอ่ะให้ร้องไหมให้
เสียงเล็ก
อ๋อ
ร้องไหม
พลอยเสียงเล็กๆเม็ดทราย
ให้ร้องให้ฟังปะ
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปหาเปิดฟัง
หรือเปล่าเอ่ย
อ๋อโอเคค่ะก็คงอาจ
ใน ดีกว่า
เดี๋ยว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 ยอดเขาไม่ถึงเป้านะครับ
จะก็คงอาจจะดีกว่าอ่านะคะน้องพลอยนะคะก็เปลี่ยนลุคอ่ะสะบัดผ้านะคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ถ่ายแฟชั่นวิวนะคะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะแต่ก็ยังคงความน่ารักเป็นของน้องเขาอ่ะพี่เอกโชว์รูปนิดนึง
อ๋อโชว์รูปนี้นะครับโอ้โหหนุ่มๆทางบ้านนี่คงน้ำลายไหลกันเลยนะครับผมนี่นะครับ
อ่า ใช่ค่ะโหน้ำลายเช็ดเช็ดกันนิดนึงนะคะแต่ก็ยังมีความหวานอยู่ยังมีความน่ารักอยู่นะคะกับ
ใช่ครับ มาความสามารถ
กับเอ่อบทบาทใหม่ในวงการนะคะที่ไม่เป็นเพียงแค่นักร้องนะคะยังจะเป็นนางแบบอีกด้วยนะคะก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีนะคะน้องพลอยเองก็พอใจกับกระแสที่ได้มาพี่เอกน่ารักป่ะ
น่ารักครับเพราะว่าสาวคนนี้น่ารัก
ก็เขาน่ารักอ่ะเขาทำอะไรก็น่า
เออเออเขาน่า
น่ารัก
รัก
รักใช่ใช่
มาแต่ไหนแล้วนะครับ
เหมือนกับเราสองคนค่ะทำอะไรก็ดูดีค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่เสียดายน้ำเต้าหู้เมื่อเช้าหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าตี
เอ๊ะ
อย่าพูดค่ะมันแพงมันแพง
โอเคโอเคงั้นเก็บไว้ให้ให้นิดนึงนะครับครับผมสาวคนนี้ก็ทั้งสวยน่ารักมากความสามารถนั่นเองแล้ว
อืม ใช่ ใช่
ก็พร้อมที่จะโด่งดังเข้าไปใน
ค่ะ
บันเทิงของเรานั่นเอง
ก็รอติดตามน้องพลอยแล้วกันนะคะกับบทบาทอีกต่อไปอาจจะมีเล่นละครเล่นหนังอ่าอาจจะเป็น
อยากดูนะ
อ่า
นางเอก
คะเดี๋ยว
ครับ
ดังก็ได้
เราจะคอยติดตามค่ะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆชอบเพลงเขาเหมือนกันนะคะก็น่ารักน่ารักแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยอ่ามาน้องปาล์มมั่งข่าวน้องปาล์มมั่งมีอะไรบ้าง
ครับผม ครับ อ่ะ น้องปามีอะไรวันนี้
ข่าวของปาล์มนะคะคือไม่อยากจะเล่าค่ะแต่ต้องเล่าค่ะ
โอเคครับ
งั้นงั้นอุบไว้ก่อนไม่ต้องเล่าเอาไม่ใช่
โอ้เป็นเรื่องเหรอครับโอเค
อ๋อกลับบ้านกันเนี่ย
งั้นกลับกลับก่อนแล้วกันน้องปาล์มกลับก่อน
ไม่ใช่ค่ะคือข่าวของปาล์มนะคะเป็นข่าวของผู้อดีตของผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะใครครับน้องปาล์ม
ใครอ่ะ
ปาล์มค่ะ
เอ๊ะ สงสัยเราต้องกลับบ้านแล้วตาย
กลับค่ะพี่เอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นข่าวของนาตาลีเกโววากับนักฟุตบอลนะเอ้ยไม่ใช่
โอ้
เฮ้ย
สิ
นักหวดเทนนิสโอ้โห
นักเทนนิสค่ะอย่างบอลพาราดอนศรีชาวพันธ์นะคะ
น้องปาล์มพอพูดถึงพาดอนนี่ตื่นเต้นเกินไปป่ะคะแบบตื่นเต้น
เออ ออกนอกหน้า
ชอบไงสเปค
เนี่ยค่ะมีข่าวว่าเขาทั้งสองคนนี้ เตรียมหักกันอีกแล้วค่ะมีข่าวว่าแบบไงบอลพาราดอนเตรียมร่าเริงแบบว่านาตาลีนี่คือแบบ
เอ๊ะแต่พี่ก็ได้ยินมาหลายรอบนะครับ
เก็บเสื้อผ้าหนีกลับแคนาดา
เดี๋ยวนะคะใครล่าเริงนะ
เอ๊ะ
บอลค่ะบอลพาราดอนค่ะ
บอลอื ม
อ๋อพี่บอลของเรานั่นเองนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
กำลังร่าเริงนะครับ
แต่แต่อย่างอย่างที่เราเรารับข่าวสารเข้ามานะคะก็คือแบบยังไงอะสองคนนี้แบบมีข่าวว่าเลิกกันบ่อยมากเตรียมหักเลิกกันบ่อย
อืมใช่
ใช่
มาก
ใช่จริงๆเป็น
ใช่ใช่
แต่
กระแสมามานานแล้วเหมือนกัน
อาจ
ใช่
ว่าแบบ
จะใช่
ครับพี่
เลิกกัน
มั้งคะ
ก็ได้ยินข่าวหลายระลอกแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่อ่ะแล้วความจริงนะคะ
ความจริงอะคะไปสัมภาษณ์หนุ่มบอลพาราดอนมาแล้วค่ะว่ายังไงมีคนเห็นว่าหนุ่มบอลพาราดอนยังไงนั่งรถเบนซ์คันหรูค่ะ
อืม
เอ๊ะนั่งกับใครครับน้องปาล์ม
แบบ นั่งกับสาวสวยค่ะรอบพัทยาเลยค่ะ
เอ๊ะ
ทำไมนั่งรถเบนซ์เฟอร์รี่พาดอนเก็บไปแล้วเหรอคะ
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะใส่รถไปหรือเปล่า
แล้วตกลงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ไปนั่งนั่งรถเบนซ์เนี่ยครับ
ความจริงนะคะสัมภาษณ์หนุ่มพาราดอนหนุ่มพาราดอนก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับผู้หญิงคนนั้นก็คือแฟนของเพื่อนผมเพื่อน
อ๋อ
อ่
เพื่อนอีกทีครับ
อ๋
า
ประมาณนี้
เข้าใจผิด
อ
ที่ไปพัทยาก็คือไปดูเขาแข่งรถกันค่ะ
อืม อื
ค่ะแต่ที่ว่านาตาลีนี่คือกลับแคนาดาเพราะว่าเขาเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนไงอยู่เมืองไทยก็คิดถึงบ้านเก่า
อ๋อ ใช่เนาะก็ต้องกลับบ้างอะไรบ้างใช่ใช่ค่ะ
กลับไปสองอาทิตย์ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อย่างว่าค่ะข่าวคือเราไม่รู้หรอกว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงแต่ภาพมันออกมาอย่างเงี้ยแต่จะให้เดินเคาะประตูเข้าไปถามมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ใช่
ก็ต้อง
ไม่ได้ค่ะ
ออกข่าวไปก่อนเนาะแล้วก็รอเขามาแก้
แต่ตามตรงนี้ตามขอ confirm ไว้ตรงนี้ก็คือว่าทั้งสองคนยังไม่เลิกกันค่ะยังรักหวานกันดีค่ะ
อ๋อที่เขาไปแคนาดาเขาไม่ได้ไปที่ไหนหรอกครับวันนั้นอะพี่เพิ่งนั่งรถไปรับเขาเอง
อืม พี่เอกคะพี่เอกคะใจเย็นค่ะ
อะไรครับ
ใจเย็น
อาจารย์เย็นเหรอเอ้า
เขายอมไปกับพี่เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกเหรอครับอ๋อเหรอ
ไม่ค่ะไม่
แม้แต่หน้าเขาเขาต้องมองพี่หรือเปล่าคะมองหน้า
อ๋อ โอ้โห
เออ
อันอันนี้จะเกินไปมากหรือเปล่าครับน้องปาล์ม
พี่เอกจะคิดหรือเปล่าเอ๊ะเรากับพลาดอนเอ๊ะ
เอ๊ะแต่
อย่าอย่าคิดอย่า
อย่า
ต้องต้อง
คิดไม่เอา
อย่า
คิดนะครับว่าเอ๊ะเรากับพาราดอนเอ๊ะนะ
ไม่เอา เอ๊ะ ไม่เอาไม่
โอเคครับยังไงเรา
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ได้ อ่า
อ่า
ได้เคลียร์กัน
แก้ข่าวให้
ใช่
แล้ว
กับ
ใช่ใช่ค่ะก็เขาได้ออก
ค่ะ แก้ข่าวมา
อ่า
มาพูดแล้ว
แล้ว
ในทั้งคู่แล้วทางบ้านก็คงจะไม่มีอะไรระคายเคืองแล้วเคลียร์เรียบร้อยกันแล้วนะครับ
อ่ะ ใช่ เคลียร์ได้นะคะว่า เขายังคบกันอยู่อาจจะมีทายาทดีๆมาให้เรา
เขายังหวานกันค่ะ
ใช่ครับผม
ชมก็ได้ว่าทายาท
เฮ้ยเห็นเขาบอกว่าทายาทตอนนี้แบบยังไงทำยากเหมือนกันนะคะ
นางงามเนี่ยเป็นยังไง
เอ๊ะ
อืม
เขาตอนนี้แบบเพราะว่าร่างกายไม่
น้องปาเหมือนรู้ไงไม่รู้
ร่างกายเขาไม่เอื้ออำนวยค่ะ
น้องปาล์มน้องปาล์มน้องปาล์มเรียนสาขาอะไรมา
อ๋อ ใช่แต่แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนมีมีมีลูกยากนะทำไมอะแบบด้วยสภาวะอาหารหรือเปล่าด้วยอากาศเรื่องอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะโลกร้อนหรือเปล่าน้องต่าย
มันเกี่ยวไหม
เออปิดแอร์ไหมคะปิดแอร์เราปิดแอร์จัดรายการไหมคะ
อ้าวอย่างนี้อาบน้ำเลยหรือเปล่าครับ
ตายแล้ว
<laughs> อ๋อค่ะ
เนี่ยโอ้โหเหมือนอาบน้ำเลย
มีมีปิดไฟแล้วก็ปิดตากล้องถ่ายเลยเหรอคะ
<laughs> เอามาข่าวพี่เอกกันบ้างดีกว่า
ค่ะข่าวพี่เอกเลยค่ะ
ข่าวพี่เราโอ้โห ข่าวนี้พี่อยากเก็บไว้คนเดียวจังเลย
อ่ะงั้นเก็บไว้
โอเคไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับข่าวพี่นะครับวันนี้สำหรับนางเอกสาวคนนี้
เก็บไว้ค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นที่โด่งดังมาแล้ว
ใครเอ่ย
เป็นที่ยอมรับของทุกคนในเมืองไทยแล้วก็เป็นขวัญใจของพี่มาตลอดเลย
อื ม ตายละจะสวยขนาดไหนเนี่ย
ครับผมนี่ครับผมจากข่าวนี้นะครับพี่ไก่ดันแคทริยาอิงลิชงัดเต้ารับบทบาทอีแพนครับหลังหลังเจนนี่ถอนตัวนะครับผมครับผม
ใครเอ่ย
อืม
ก็ไล่มารับบทเป็นอีแพนในเรื่องเรื่องอะไรครับดวงตาสู่สวรรค์นั่นเองครับผม
อ๋อ ค่ะพี่ไก่ใช่ไหมคะก็อีกบทบาทหนึ่งที่พี่แคทก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะคะก็
ใช่ครับผม ใช่ครับก็เป็นสาวสวยมากความสามารถนั่นเอง
รอติดตามแล้วกันเนาะ
เห็นพี่แคทเขาแบบเต้นเก่งมากค่ะ
ครับผม โอเค
อืมใช่
ชอบไอดอ
อืม
ก็ติดตามผลงานเขาไป
ลค่ะ
โอเคครับในช่วงต่อไปนี้เดี๋ยวพี่จะพาท่านผู้ชมและน้องๆเนี่ยไปพบกับหนุ่มๆนายแบบที่สไตล์เกาหลีเพราะว่าพี่ยกอ่าว่ายังไงอะ
เรื่อยๆค่ะ
แทบจะว่า
แฟชั่นจาก
อ่า
ยกเกาหลีมาได้
อ่า
อ่
เลยถ้า
ยกเกาหลีมาได้
า
ยกได้ก็คือยกมาแล้ว
เลยนั่นเองครับผม
ทั้งหน้าทั้งชุดยกมาเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อื
โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปพบกับหนุ่มๆหล่อๆที่สไตล์เกาหลี
ม อยากรู้แล้วสิ
เอ้ย
มากันในวันนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนที่จะไปขอขอบคุณหนังสือพิมพ์
อ่าใช่แล้ว
บันเทิงอัปเดตของเรา
ครับ
ค่ะ
นะคะที่เป็นผู้สนับสนุนของ
ผม
ใช่ข่าวดีๆในวันนี้
เรานะคะ
ครับ
นะคะที่เอามาให้ทุกคนทุกคนได้รับชมกันอ่า
ครับผมถ้าไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงเราก็ไปชมกับหนุ่มๆในสไตล์เกาหลีกันเลยนะครับ
ไปเลยอยากเห็น ค่ะไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์